กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตในภาคเกษตรไปสู่สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง
อำเภอสิชลนะครับ ปีนี้เราได้คัดเลือกโครงการ เกษตรมูลค่าสูง โดยเลือกเอาพืชทุเรียน ซึ่งเป็นพืชที่สามารถ เพิ่มมูลค่า ให้กับผลผลิต และคัดเลือกปีนี้ได้มีการทำแผนและการพิจารณาจากคณะกรรมการโดยคัดเลือกเอาเป็นหมู่ที่หนึ่งตำบลสี่ขีดอำเภอสิชล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนเป็นอันดับต้นๆของ อำเภอสิชล
ตำบลสี่ขีด อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลสี่ขีด มีพื้นที่ทั้งหมด สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ จำนวนประชากร สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวน พืชเศรษฐกิจสำคัญของหมู่บ้าน คือ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และทุเรียน และได้คัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน คือ นายอนุมาตร ศรีวิรัตน์
ครับ ซึ่งเรามองแล้วว่า ตัวเกษตรกรเองและก็ พื้นที่เองยังมีศักยภาพ ในการที่จะพัฒนาไปสู่ การเพิ่มมูลค่าและการบริหารจัดการในส่วนของแปลงเองและก็นำไปสู่ที่จะพัฒนาไปสู่ จี ไอ หรือไปสู่ทุเรียนอัตลักษณ์
นายสมศักดิ์จันยุ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลสีขีดอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ประชากรในหมู่บ้านส่วนมากจะทำสวน เป็นสวนทุเรียน สวนปาล์มมังคุด ยางพาราเป็น เป็นอาชีพหลักครับ ชาวบ้านทั้งหมดก็สามร้อยกว่าครัวเรือน สิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดตรงนี้ที่ชาวบ้านอยากจะ ได้คือความรู้ความเข้าใจในการใช้สารเคมี เพิ่มผลเพิ่มเพิ่มผลผลิตในการผลิตทุเรียนสู่ตลาดนะครับ
การจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตรภายใต้แผนพัฒนาหมู่บ้านที่ได้บรรจุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้านได้แก่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียนครบวงจรในฤดูและนอกฤดู โดยจะพัฒนาศักยภาพตั้งแต่ต้นน้ำ คือพัฒนาองค์ความรู้ของเกษตรกรในการผลิตทุเรียนคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี การผลิตทุเรียนนอกฤดู การลดต้นทุนการผลิต การใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทนการใช้สารเคมี การป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ระบบน้ำอัจฉริยะ ระบบส่งเสริมแบบแปลงใหญ่ รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร